HONOR 400 Pro เปิดราคาไปที่ 19,990 บาท และขอบอกตรงนี้เลยว่านี่คือมือถือราคาต่ำกว่า 20,000 ที่สามารถใช้งานกล้องได้ในระดับเรือธง ไม่ใช่มุมของฮาร์ดแวร์เท่านั้น แต่ว่า AI นี่ครบมากๆจริง ไม่ว่าจะเป็น AI นะที่ช่วยทำให้ภาพเนี่ยสวยงามมากยิ่งขึ้น AI ที่ทำให้ภาพเนี่ยชัดมากยิ่งขึ้น และสิ่งสำคัญคือตรงนี้มันสามารถเปลี่ยนภาพนิ่งให้กลายเป็นวิดีโอได้ บอกเลยว่าฟังก์ชันนี้ค่ายอื่นๆยังทำไม่ได้ เรือธงอย่าหวังเลย และตัวนี้สามารถทำได้ทำออกมาได้ดีจริงๆเดี๋ยวนี้ค่ะมาเล่าแล้วก็มาสาธิตเนี่ยให้ดูไปทีละฟังก์ชันว่ามันออกมาเป็นยังไง และเดี๋ยวตอนท้ายอุ้มมี HONOR 400 ให้ดูด้วยว่ามันเทียบกันมีอะไรแตกต่างกันบ้าง พร้อมแล้วไปรู้จัก HONOR 400 Pro พร้อมๆกันเลย งั้นเรามาเริ่มที่เรื่องของกล้องกันดีกว่านะคะ สัญญาว่า part นี้จะเป็น part เดียวที่คุยเรื่องสเปคกล้อง เดี๋ยวต่อไปจะพามาดูภาพนะคะ แล้วก็เล่าให้ฟังว่าอุ้มถ่ายแต่ละช็อตเนี่ยออกมามี AI อะไรตรงไหนบ้างมาดูนะคะ สเปคกล้องหลังกันก่อน มากับ 3 เลนส์ด้วยกัน เลนส์หลักค่ะ ความละเอียดถึง 200 ล้านพิกเซลนะคะ Ultra Clear Advanced AI Camera System ตัวนี้เซ็นเซอร์ใหญ่นะ1ส่วน 1.4 นิ้วค่ะ รูรับแสงใน f อยู่ที่ 1.9 มาพร้อมกับกันสั่นที่เป็นกันสั่นคู่ OIS บวก EIS นะคะ ต่อไปเป็นเลนส์ tele เลนส์ tele ตัวนี้ความละเอียดถึง 50 ล้านพิกเซลนะคะ ให้เซ็นเซอร์เนี่ยเป็น Sony IMX 856 เลย แล้วก็มาพร้อม OIS ด้วยนะคะ f อยู่ที่ 2.4 Optical Zoom เนี่ยอยู่ที่ 3 เท่าค่ะ แล้วก็ซูมสุดนะคะ Digital Zoom เนี่ยจะอยู่ที่ 50 เท่า ตัวนี้เนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยจับตาดูให้ดีนะคะ ว่าหลังจากที่ตัวเลนส์ tele ที่มีคุณภาพ ผสมกับ AI ที่มันสามารถทำให้ภาพคมชัดได้ มันเป็นยังไง เดี๋ยวรอดูกันเนาะ แล้วก็มีเลนส์อีกเลนส์นึงนะคะ เป็นเลนส์ Ultra Wide ค่ะ ตัวนี้ความละเอียดที่ 12 ล้านพิกเซล ความกว้างจะเป็น 112 องศานะคะ ค่า f จะอยู่ที่ 2.2 และไฮไลท์สำคัญของตัวนี้อีกอย่างหนึ่งคือนี่กล้อง Selfie ช่วงนี้เนี่ยในราคาประมาณนี้คนจะถามอุ้มเยอะมากว่าสรุปว่ากล้องตัวไหนนะคะที่ถ่าย Selfie ได้ดี ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยากให้ทุกคนบันทึกไว้นะคะว่ามันถ่าย Selfie ได้ดีจริงๆ ความละเอียดตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล รูรับแสงนะคะจะอยู่ที่ f 2.0 แล้วก็มาพร้อมกับ TOF sensor เดี๋ยวทุกคนดูภาพจะประทับใจเลยว่ากล้องหน้าตัวนี้นะคะทำออกมาได้ถูกใจสาย Selfie แน่นอนจบเนี่ยในเรื่องของ Technical Spec และไปดูภาพกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง และเชื่อไหมทุกคนว่านาทีนี้นะคะ เวลาที่เราซื้อมือถือที่บอกว่ากล้องดีสักตัวหนึ่งฮาร์ดแวร์ดีอย่างเดียวไม่พอแล้วนะบางทีเนี่ยฮาร์ดแวร์ดีนะคะ ก็ไม่ได้แปลว่าภาพจะออกมาสวยเนี่ยถูกใจเรา เพราะฉะนั้นค่ะมันต้องมาพร้อมกับซอฟต์แวร์หรือ AI เนี่ยที่ทำให้ภาพออกมาดูแตกต่างแล้วก็สวยงามอีกด้วยค่ะ นี่เป็นภาพหนึ่งที่อุ้มถ่ายด้วย HONOR 400 Pro แล้วอุ้มชอบมากเลยอุ้มตื่นมานะคะสโลสเลกดถ่ายออกจากห้องตอนที่นอนที่โคเปนเฮเกนนะคะ ถ่ายออกไปฝั่งตรงข้าม สิ่งที่อุ้มได้จากภาพนี้ค่ะ ปกติเราจะทำหน้าชัดหลังเบลอใช่ไหมภาพนี้ค่ะอุ้มทำหน้าเบลอหลังชัดและดูความคมชัดที่ได้มาเป็นไง เราสามารถ crop ภาพนี้นะคะเอาไปเป็น wallpaper นะเอาไปเป็น background เนี่ยของมือถือได้เลย และการทำนะคะ ภาพนี้สิ่งที่ดีกว่าความสวยงามก็คืออารมณ์ของภาพ อุ้มรู้สึกว่าภาพเนี้ยเวลาที่อุ้มเห็นอีกครั้งหนึ่งนะอุ้มจำได้เลยว่า moment ตอนนั้นเป็นยังไงนะคะ ความเก่งตรงนี้ค่ะมันมาจาก AI ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า AI Honor Image Engine มีหลากหลายอย่างนะคะที่ผสมทำออกมาให้กลายเป็น AI ที่มีความสามารถ ยกตัวอย่างภาพหนึ่งภาพนี้แล้วกันนะคะ ตัวนี้อุ้มอยากจะให้ดูนี่นิดหนึ่งฟึบฟึบ คุณดู bokeh คุณดูการตัดขอบนะคะ ดูการตัดขอบตรงไรผม ดูการตัดขอบตรงแว่นนะคะ แล้วก็ดูเนี่ยตรงผมพี่บีมตรงนี้ เป็นไง นี่คือมือถือไม่ถึง 20,000 บาท แต่ว่าตัดขอบได้ดีกว่ามือถือหลายๆรุ่นมากๆ และการทำ bokeh ที่แบบ นี่คือ bokeh ที่แบบเหมือนกล้องใหญ่อะทุกคน และดูนะคะว่าระยะเนี่ยตรงไม้ตรงนี้ใช่ป่ะ กับตัวคนเนี่ยมันอยู่ระยะเดียวกัน มันก็ฉลาดมาก คือไม่เบลอตรงนี้นะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยด้านหลังเนี่ยก็จะไล่ระยะนะคะ เบลอไป และภาพนี้ก็คือแบบสวยเลยนะคะ ถ่ายจบคือถูกใจมากๆเลย นี่เป็นความสามารถของ Advanced AI Adjust Bokeh นะคะ เขาใช้เทคโนโลยี Adjust AI มาทำเนี่ยให้ตัว bokeh นะคะ มีความสวยงาม มีความธรรมชาติ ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเวลาที่เราถ่ายออกมาเนี่ย bokeh เหมือนออกมาจากกล้องโปรเนี่ยยังไงอย่างนั้นเลยทีนี้นะคะมันมี AI อีกตัวหนึ่งคือ AISuperZoom นาทีนี้ใครซื้อมือถือมาก็ชอบซูมไปไกลๆนะคะ ไปดูคอนเสิร์ตหรือว่าไปถ่ายเนี่ยสิ่งต่างๆรอบๆตัวใช่ไหมคะ อุ้มเองก็ไปถ่ายมาเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้คือระยะ 24 มิลนะคะ ไล่มาเรื่อยที่ 68 มิลค่ะ แล้วก็มาเป็นที่ 135 มิล ดูความคมชัดนี้ดิ นี่คือแบบถ้าไม่บอกว่าซูมอ่ะก็ไม่คิดว่าซูมเนาะ คิดว่าเป็นเลนส์ optical zoom นะคะ ที่สามารถถ่ายในที่ระยะประมาณนี้ได้เลย ทีนี้อุ้มให้ดูเพิ่มเติมกันอีกค่ะ ก็คือส่วนนี้อุ้มเนี่ยลองไปถ่ายนะคะ ตรงนี้นะ ทุกคนจดจำตรงนี้ให้ดีนะ แถวๆตรงนี้นะคะ อุ้มจะขยับไปเรื่อย อันนี้คือระยะ 16 มิล มาเป็น 24 มิลนะคะ มาเป็นอันนี้อะไร 68 มิลนะ 68 มิล เห็นไหมคะ ป้ายยังอยู่เนาะมากันที่นะคะ 135 มิล นี่ขยับมาอีกหน่อยนึง แล้วไปจบที่ 1,125 มิลนะคะ ก็คือระยะซูมสูงสุดนั่นเอง เห็นไหมว่าตัวหนังสือยังคมอยู่เลยว่ะ นี่คือความสามารถของ AISuperZoom นะคะ มันจะช่วยเนี่ยให้ AI เนี่ยภาพที่เราซูมไประยะ 15 เท่าขึ้นไปเนี่ยมีความสวยงาม มีความคมชัดอยู่ค่ะ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ทำให้เรานะคะ เวลาที่เราไปถ่ายภาพที่เป็นระยะไกลๆหน่อย มันออกมามีความสวยงาม มีความคมชัดนะคะ แล้วก็มีความแตกต่างนั่นเองเนาะ ทุกอย่างที่ถ่ายออกมาเนี่ยดูแบบดูเป๊ะนะ ดูใช่เลย และสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยฟินไม่ฟินนะคะ กับการใช้กล้องมือถือก็คือการถ่ายรูป portrait ถ่ายออกมาสวยหรือเปล่านะคะ หน้าคนดีไหม skin tone ดีไหมหลังเบลอสวยหรือเปล่า และช่วงหลังมานี่นะคะ อย่างอุ้มไปเที่ยวใช่ไหมอุ้มก็จะชอบเนี่ย cap นะคะ snap เนี่ยช็อตต่างๆเนี่ยเวลาที่เราเดินไปเดินมาโหอย่างช็อตนี้อุ้มชอบมากเลย ยกขึ้นมา snap เนี่ยตอบโจทย์นะคะ ก็คือทั้งคนชัดนะคะ ด้านหลังเบลอแล้วก็โทนทั้งหมดเนี่ยมันถูกต้องไปหมดเลย เป็นเพราะอะไร ตัวนี้เองค่ะมาพร้อมกับ Advanced AI Portrait Snap นะคะ เขาสามารถจะ snapshot นะคะ ในมุมที่เป็นแบบ Portrait แบบนี้อุ้มเรียกพี่บีมหันมากดถ่ายได้เลยนะคะ ก็จะเก็บทั้งสีหน้าสีสันนะคะ โทนต่างๆ ความคมชัดเนี่ยไว้ได้เป็นอย่างดี อุ้มให้ดูภาพนี้ ภาพนี้อุ้มก็เดินผ่านเหมือนกันนะคะ เห็นเขากำลังติดไอ้นี่อยู่ใช่ป่ะโปสเตอร์ อุ้มก็เลยขอ snap ไว้หนึ่งทีเขาหันมาพอดีเลย ความเก๋ของภาพนี้นะคะ คืออะไร คือการทำเนี่ยให้เพียงแค่เสี้ยววินาทีนะทุกคน เห็นไหมตัวจักรยานเบลอนะคะ เขาเนี่ยมีความคมชัดอยู่นะคะ มีความคมชัดอยู่เนาะ ตรงนี้ชัดนะคะ ตามระยะที่เขายืนเลย ไปถึงด้านหลังไล่ไปก็คือเบลอเนี่ยออกไปเรื่อยๆ ทำให้เวลาที่เราถ่ายเนี่ย ปกติเราถ่ายแบบเต็มตัวแบบนี้นะคะ เวลาที่เราใช้มือถือประมาณเนี้ยไม่ถึง 20,000 20,000 มันจะชอบเนี่ยตัดขอบแบบงงๆให้เรานะคะ อันนี้เนี่ยตัวไม้เขาเนี่ยก็ยังมีความคมชัดอยู่แบบนี้เลย อันนี้คือสิ่งที่อุ้มอยากจะอธิบายให้ทุกคนฟังว่าตัวนี้เนี่ยมันสร้างภาพที่แตกต่างออกมาจริงๆนะคะ และตรงนี้เองค่ะยังมาพร้อมกับตัวที่เป็น Advanced AI Enhanced Portrait อันนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกัน บางทีเนี่ยเวลาเราถ่ายนะคะระยะที่เป็นซูมหรือระยะไกลๆอะไรแบบนี้เกิดแบบอุ้ยหน้าคนไม่ชัดขึ้นมาทำยังไงนะคะ ถ่ายไปก็แอบเสียดายใช่ไหมอุ้มให้ดูความแตกต่างแล้วกันนะคะ ขอที่ภาพนี้แล้วกันเป็นภาพนี้ ภาพนี้เนี่ยอุ้มเนี่ยเดินนะคะ ต้องการให้ถ่ายแบบว่าเรากำลังเป็นช็อตเดินอยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออุ้มกดที่ AI ตรงนี้นะ เห็นไหมว่าภาพนะคะ เวลาที่เราถ่ายออกมา มันอย่างนี้ อันนี้คือภาพจริงๆที่ได้ เห็นปะแต่ว่าข้างบนเนี่ยคือภาพนะคะที่ AI ตัวนี้เข้ามาช่วยเราแล้วเรียบร้อยค่ะ ในส่วนที่เป็น Advanced AI Enhanced Portrait นั่นเองค่ะ เห็นไหมว่าจะมีโลโก้ AI อยู่ตรงนี้คือ Original เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพที่ได้ออกมานะคะ ภาพด้านบนก็จะมีความคมชัดกว่า หน้าเนี่ยยังเป็นหน้าอยู่นะคะ แล้วก็ใช้งานได้หลากหลายระยะแบบนี้ด้วย ภาพที่ใช้ได้นะคะ เวลาที่อุ้มกด AI เนี่ยมันก็จะมีเป็นโลโก้ AI เนี่ยขึ้นมานะคะ ก็มีหลายช็อตเลยที่อุ้มเนี่ยไปลองใช้งานแล้วว่าเอ้ยมันดีอะเนี่ยช็อตอะไรแบบนี้นะคะ เวลาที่เราถ่ายปุ๊บนะเราก็จะเห็นเลยว่า AI เนี่ยช่วยดันทำให้หน้าเนี่ยมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ทั้งหน้าเราทั้งหน้าสิงโต สิงโตไม่ได้ขยับอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นเนี่ยกับการถ่ายช็อตต่างๆนะคะ ถ่ายช็อตคนแบบนี้ในรูปแบบนี้นะคะ ได้ใช้งานกันแน่นอน และสิ่งที่ทำให้มือถือ HONOR นะคะ มีความแตกต่างในช่วงหลังๆที่ผ่านมา และเป็นอะไรที่อุ้มชอบมาก อุ้มก็ใช้ตัว HONOR Magic V3 อยู่ใช่ไหมทีนี้ค่ะสิ่งที่เราได้ใช้งานบ่อยมากๆ คือโหมดที่เป็น Harcourt ด้วยทุกคนอย่างนี้ละกันสำหรับใครนะคะ ที่อาจจะยังไม่รู้จัก Harcourt เนาะ Harcourt เนี่ยถือเป็นสตูดิโอชื่อดังมากๆจากฝรั่งเศสนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเนี่ยจะมีโทนเฉพาะเนี่ยมาให้ตัว HONOR 400 Pro ตัวนี้เลยมันมีอะไรบ้างนะคะ มันจะมีตัวที่เป็น Harcourt Vibrant ตัวนี้ Vibrant เนี่ยก็จะออกมานะคะ ในมุมของสีสมจริงมีชีวิตชีวาค่ะ ต่อไปค่ะเป็น Harcourt Color อันนี้ก็จะมีโทนที่แบบว่าเหมือนงานศิลป์ขึ้นนะคะ มีโทนที่แบบเวลาที่อุ้มไปถ่ายที่ยุโรปอ่ะอุ้มจะใช้โทนนี้ตลอดเลยแล้วมันออกมาสวยมากๆนะคะ ต่อไปนี่ก็จะเป็น Harcourt Classic นะคะ Harcourt Classic เนี่ยก็จะเป็นภาพขาวดำเนาะ ก็จะแบบดูคลาสสิกเนี่ยดูขาวดำแบบนี้นะคะ แต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาคือส่วนที่เป็น Film Simulation ทุกคน อันนี้เนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นกันอยู่ตอนนี้เนาะว่ามันจะมีหลายมุมนะที่อาจจะเป็นแบบญี่ปุ่นเกาหลีนะคะ ถ่ายออกมาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราไปถ่ายอะไรนะคะ มันจะคำนวณออกมาเนี่ยให้พร้อมแบบนี้แล้วเนาะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับการถ่ายแบบว่าสดใสร่าเริงดูดีดูสวยงามแบบ warm ๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเหมาะมากๆ หรือว่าถ้าในส่วนอื่นๆนะคะ เราก็กดเลือกดูได้ อันนี้ไปถ่ายซากุระนะ ก็จะออกมาประมาณนี้ อันนี้จะถ่ายเนี่ย street street นิดนึงนะคะ เลือกดูได้เลยแล้วก็เลือกใช้งานได้เช่นเดียวกัน อันนี้เนี่ยเขาให้มาแบบจัดเต็ม สิ่งหนึ่งนะที่อุ้มชอบ Harcourt อย่างนะคะ ก็คือในส่วนของที่เป็นเฟรมนะ ตัวกรอบของเขานะคะ สวยมากดูดิ นี่คือกรอบ Harcourt เห็นไหมมันจะเป็น Harcourt Portrait แบบนี้เลยนะคะ และที่อุ้มบอกไปค่ะ ก็คือเวลาที่เราถ่ายภาพออกมา ด้วยความที่มันใส่โทนเข้าไปเว้ย เพราะฉะนั้นภาพเนี่ยเวลาที่เราถ่ายเสร็จปุ๊บนะคะ เราจะรู้สึกเลยว่า อุ๊ย มันเก๋อะมันอัพขึ้น Facebook ได้แบบจบๆเลย ไม่ใช่แค่ถ่ายคนเท่านั้นทุกคน คุณสามารถเอา apply เนี่ยไปถ่ายวิวได้นะคะ อยากไปถ่ายพวกแบบว่าพิพิธภัณฑ์ museum แบบนี้นี่คือแบบใช่เลยนะ ไม่ใช่แค่ museum เท่านั้น อุ้มเนี่ยเอาไปถ่ายนะคะ อันนี้เป็นทิวอรี่เป็นสวนสนุกเนาะที่แบบเป็นสวนสนุกแบบอายุแบบเก่ามาก ดูดิ ถ่ายออกมาก็คือได้ feel กล้องฟิล์มมากๆ แน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบเลยนะคะ กับมุม mood and tone ประมาณแบบนี้เนาะ แล้วก็ภาพนะคะที่เป็นแสงน้อย ตัวนี้ก็ถ่ายออกมาได้ดีเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือสำหรับการถ่ายภาพทั่วๆไปที่เราใช้งานนะคะ อันนี้เจ๋งมากๆเนาะแต่ว่าความเจ๋งมันยังไม่จบแค่นี้ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปทำอะไรที่สนุกกว่าแค่การถ่ายภาพกัน เมื่อกี้ทุกคนเห็นภาพนี้ไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าเจ้าเครื่องนี้สามารถจะแปลงภาพนิ่งแบบนี้ให้กลายมาเป็นวิดีโอสั้นๆได้ ซึ่งคุณเลือกได้นะคะว่าคุณจะเอาเป็นแบบว่า moving photo หรือคุณจะเอาเป็นวิดีโอเลย และสิ่งที่อุ้ม gen ออกมาค่ะ จากภาพนี้มันออกมาเป็นแบบนี้เว้ยทุกคน เห็นไหม ชอบมากอ่ะ คือมันเก่งด้วยนะ คือปกติเวลาเราใช้ AI ตอนนี้นะคะ นอกจากเราจะไปจ่ายตังค์เนี่ยเพื่อหักเครดิตเนี่ยในการสร้างวิดีโอขึ้นมา ตอนนี้นะคะยังไม่มีค่ายไหนที่สามารถเอารูปเข้าไปนะคะ แล้วก็ให้มันแปลงเป็นวิดีโอสั้นๆแบบนี้ โดยที่เรียกว่าฟรีละกัน ตัวนี้เนี่ยฟรีแบบ limited นะคะ แต่ว่าอย่างน้อยก็ยังฟรีแล้วก็ฟรีเยอะด้วยเนาะ มีหลายช็อตเนี่ยที่อุ้มทำออกมาแล้วว่ามันสนุกมากๆเลยอย่างเช่นอุ้มเอาภาพนี้นะคะ ไปทำออกมาเป็นอะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูอีกนะคะลองเป็นอันนี้ละกัน เดี๋ยวลองเป็นภาพนี้ละกันนะคะ ภาพนี้เนี่ยคือคุณสามารถเอาภาพเนี่ยจากที่อื่นมาทำก็ได้นะคะ นี่ขอบคุณจากบ้านอิงฟ้าชาลอตด้วยเนาะ ภาพนี้ออกมาเป็นแบบนี้ โอ้โห อิงฟ้าอย่างเท่ ดูหมุนเปิดขวด นี่คือไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะคะ เป็น AI เนาะอ่ะต่อไปอุ้มสาธิตให้ดูดีกว่าว่าทำยังไงนะคะ เข้ามาที่อัลบั้มเนาะ แล้วเลือกที่ Create นะคะ มุมขวาด้านล่างตรงนี้ และเลือกที่ Image to Video ค่ะ จิ้มเข้าไปเลย แล้วก็กดนะคะไปที่ Add Image ค่ะ จิ้มภาพที่เราต้องการเลยมุ่งมาเป็นซีนนี้นะคะ แล้วมันกดโอเคแบบนี้เนาะ เลือกได้ว่าจะเอาเป็น 9 ต่อ 16 นะคะ เป็นแนวตั้งหรือว่าจะ 16 ต่อ 9 นะคะ แล้วกด Start Generation เลย มันจะทำการ gen นะคะ ใช้เวลาแป๊บหนึ่ง โอเค มาแล้วเรียบร้อย ดู มี moment นี่ moment สร้างได้ด้วยมือเรา ขออีกทีหนึ่ง นี่ อะไรแบบนี้นะคะ เราก็เซฟได้เป็น MP4 หรือว่าจะเป็น moving photo อุ้มลองเซฟเป็น moving photo นะคะ เรากดตรงนี้ได้ปึ๊บเราก็จะดูนะคะ เป็นยังไง เว็บออกมาอะไรแบบนี้อะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นตัวอย่างทำให้ดูนะคะว่าออกมาได้ประมาณนี้ ซึ่งแน่นอนว่าหลายคนอาจจะไป apply ใช้นะคะ กับช็อตต่างๆ อุ้มว่าตัวนี้ทำออกมาได้ธรรมชาติมากๆนะคะ แล้วก็ยังคง character เนี่ยของความเป็น HONOR เอาไว้ได้เนี่ยในการเปลี่ยน Image เนี่ย to video นะคะ แล้วยังมี Instant Movie ตัวนี้คุณสามารถเลือกภาพนะคะ เลือกวิดีโอเนี่ยมาใส่แล้วก็ ให้ AI เนี่ย generate ในส่วนของ movie ออกมานะคะเผื่อใครแบบอาจจะตัดต่อไม่เป็น แล้วก็เอาไปใช้เนี่ยอาจจะไปลง Reel นะคะเอาไปลง TikTok เนี่ยตัวนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกัน อุ้มเชื่ออยู่แล้วนะคะว่าใครที่ซื้อ HONOR 400 Pro หรือจริงๆตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่เป็น HONOR 200 Pro นะคะคุณจะต้องประทับใจในรูปภาพอยู่แล้ว แต่ว่าในครั้งนี้นะคะมีสิ่งที่เกินคาดเนี่ยอยู่ 2 อย่างสำหรับอุ้ม อย่างแรกเลยคือเรื่องของงานวิดีโอทุกคนวิดีโอนะคะกล้องหลังถ่ายแบบ 4K 60 fps ได้นะคะกล้องหน้าถ่ายได้แบบ 4K 30 fps ความคมชัดดีอยู่แล้ว สิ่งที่ทำได้ดีมากๆ คือเรื่องของการสั่นทุกคนอุ้มลองเดินไปถ่ายไปนะคะวิดีโอออกมาเฮ้ยเกินคาดมากอะทำออกมาได้ดีจริงๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจสุดๆไปเลยก็คือการถ่ายภาพ Selfie หรือการถ่ายภาพกล้องหน้า อุ้มมีตัวอย่างให้ดูกันนะคะ ว่ามันออกมาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงอ่ะให้ดูประมาณนี้แล้วกัน ดูดิ skin ดีมากแล้วเบลอสวยด้วยนะ ดูดิเห็นไหมมีหลายช็อตนะ อุ้มถ่ายมาแล้วแบบโอ้โหตายแล้วถ้ากล้องหน้าถ่ายได้แบบนี้นะคะ ตอบโจทย์คุณชอบ Selfie อ่ะให้ดูตรงนี้ อันนี้เป็นกล้องหน้าปึ้ง ดูดิ skin ดีมากนะ แล้วก็เบลอทุกอย่างได้สวยงามนะคะ ค่อนข้างเป็นธรรมชาติมากๆเลยแหละ สาย Selfie คุณต้องพิจารณา HONOR แล้วนะ ขอบอกตรงนี้เลยว่าทำมาได้ดีจริงๆอ่ะทั้งหมดนะคะในเรื่องของกล้องเนี่ยของ HONOR 400 Pro เนี่ยประมาณนี้ อุ้มให้ดูตัวอย่างภาพกับวิดีโอกันให้หนำใจดีกว่า ตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินไปเรื่อยๆ เพราะว่า เรามาในวันรัฐธรรมนูญของโคเปนเฮเกน <laughs> อย่างงงคุณรู้สึกยังไงบ้างคะคุณอลิน
<laughs> อยู่หน้าร้านแล้วเข้าไม่ได้ ร้านปิด <laughs>
แล้วคุยเรื่องกล้องมาขนาดนี้นะคะ หลายคนจะบอกว่าโอ้มันก็จบท้ายด้วยว่ากล้องดีแต่ performance เนี่ยอาจจะไม่ถูกใจหรือเปล่า ตัวนี้เองค่ะ ดูให้ดูตัวเลขแล้วกัน benchmark นะคะ Single Core 2015 ค่ะ Multi Core อยู่ประมาณ 6,000 นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ตที่เป็น Snapdragon 8 Gen 3 ไม่ขี้เหร่เลย Snapdragon 8 Gen 3 นะคะ เป็นชิปตัวหนึ่งที่ว่าดีมากๆนะ แล้วก็ด้วยความที่ราคามันไม่ได้แพงมากนะคะ มันก็ไม่จำเป็นจะต้องไปถึง Elite ใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้เองอุ้มเอามาเล่นเกมหลากหลายเกมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่อุ้มเล่นตัว Garena Delta Force เนาะ แล้วอุ้มก็เล่นตัวที่เป็นนะคะตัว Racing Master ปรากฏว่า Delta Force นี่คือมันมาก คือถามว่าเครื่องเนี่ยเล่นไปนานๆร้อนไหม มันก็มีความร้อนเนี่ยออกมาจากตัวเครื่องนะคะ ประมาณหนึ่ง แต่ว่าเอฟเฟกนะคะกราฟิกต่างๆเนี่ยตัวนี้ปรับไปได้สุดๆเลยนะคะ คุณดันเนี่ยเล่น 90 เฟรมก็ได้นะ แล้วก็อย่างอุ้มเนี่ยเล่นนะคะ ตัวที่เป็น Racing Master เนี่ยอุ้มเข้าไปนะคะ การตั้งค่ามันก็ดันเนี่ยไปที่สูงสุดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถเล่นนะคะที่สูงสุดได้เลย อย่างอุ้มเล่นเนี่ย 26 นาทีนะคะ แบตลดไปประมาณ 8% สำหรับตัวนะคะ ตัว Delta Force เนาะ อันนี้อุ้มเล่าให้ฟังว่าถ้าใครเอาไปเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ และตัวนี้เองค่ะก็มาพร้อมกับ RAM เนี่ย 12 กิกนะคะ ความจุ 512 กิก CPU เนี่ยจะเป็นนะคะ Qualcomm Adreno 750 ส่วนแบตเตอรี่นะคะก็ถือว่าจัดเต็มมาก ๆ เลยค่ะ ตัวนี้แบตเป็นซิลิคอนคาร์บอนแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมเทคโนโลยีล่าสุดนะคะ แล้วก็ชาร์จเร็วจะเป็น 100 วัตต์ HONOR Y Super Charge นะคะ มาพร้อมกับตัวอะแดปเตอร์เนี่ยในกล่องเลยเนาะ ชาร์จไร้สายจะเป็น 50 วัตต์นะคะ HONOR Wireless Super Charge เช่นเดียวกันค่ะ มี AI HONOR Power Management นะคะ แล้วบอกเลยว่าแบตตัวนี้อึดมากๆนะ คุณเล่นเกมนะคะ ยาวๆเนี่ยได้เลย แล้วก็อุ้มเนี่ยเอาไปถ่ายเนี่ยที่โคเปนเฮเกนไปถ่ายอยู่ 4 วันนะ แทบไม่ได้ชาร์จเลยอ่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะคะ อย่างอุ้มเนี่ยเอามาถ่ายรูปเนาะ ก็เรียกว่าประหยัดแบตให้มากๆนะคะ แล้วก็เล่นเนี่ยได้ยาวๆเลยสะใจคนชอบใช้งานนานๆแน่นอน
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
โอเค อุ้มให้ฟังเพลงกันยาวๆนะคะ อยากให้ฟังอย่างหนึ่งก็คือคุณภาพเสียงตัวนี้ถือว่าดีเลยนะในราคานี้นะคะ แล้วก็ความดังนี่คือดังสะใจแน่นอน ตัวนี้คุณสามารถเร่งเสียงเนี่ยมาสุดนะคะที่ 200% ปกติมันจะได้ที่ 100% ใช่ไหมคะ ตัวนี้ดันขึ้นมาสุดที่ 200% เลยเป็น High Volume นะคะ แบบนี้ คือถ้าถามว่าเทียบกับรุ่นพี่อ่ะที่เป็นตระกูล Magic นะคะอันนั้นเนี่ยเสียงดีโอ้โหมากๆอยู่แล้ว ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสเตอริโอนะคะที่อาจจะไม่ได้มีโทนที่ชัดเจนขนาดตัว Magic นะคะ แต่ว่าด้วยราคานี้นะกับเทียบกับเพื่อนๆเนี่ยตัวนี้ถือเป็นตัวหนึ่งที่ลำโพงเสียงดังนะคะ แล้วก็มีเสียงมีอะไรพวกนี้ที่ถือว่าถูกใจอุ้มใช้ได้เลย มาดูที่หน้าจอกันต่อนิดนึงแล้วกันนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอ OLED ค่ะ เป็น Hyper Dynamic ขนาดอยู่ที่ 6.7 นิ้ว แสดงผลสีสันได้แบบโหแจ่มใจมากนะ อยู่ที่ 1.07 พันล้านสีค่ะ DCI P3 100% นะ Refresh Rate จะอยู่ที่ 120 Hz นะคะ ลักษณะของหน้าจอตัวนี้นะคะ มันจะแอบโค้งทั้ง 4 ด้านเบาๆ เห็นไหมมันจะโค้งเบาๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าโดยรวมว่าเป็นจอที่ทำออกมา คือ HONOR ทำจอสวยอยู่แล้วนะคะ แล้วเขาเนี่ยแคร์เรื่องแบบ eye care พวกสายตาเรามากๆค่ะ แล้วตัวนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับความสว่างสูงสุดถึง 5,000 nit เอาไปใช้กลางแจ้งสบายเลย ชนะเลิศเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ค่ะ ที่บอกว่าหน้าจอมันถนอมสายตาเนี่ยทุกคนเนี่ยที่เคยใช้ HONOR คุณจะประทับใจแล้วเวลาที่คุณนะคะไปใช้มือถือของค่ายอื่น คุณรู้สึกเลยว่าทำไมจอมันถึงแบบรู้สึกแบบไม่สบายตาเท่า อันนี้เนี่ยต้องยกความดีความชอบให้เลยนะคะ เพราะ HONOR เนี่ยมาพร้อมเรื่องของ Dynamic Dimming 3,840 Hz นะ เดี๋ยวผมขอกดเข้าไปให้ดูนิดนึงนะคะ นี่มันจะมีในส่วนที่เป็น HONOR Eye Comfort Display เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อม Dynamic Dimming นะคะ แล้วก็มี 3,840 Hz Ultra High Frequency PWM Dimming เหมือนตัว Flagship เลยไหมเหมือนตัว Flagship ของเขาเองอ่ะก็คือสเปคนะคะ หน้าจอให้มาแบบนี้เลย มีเรื่องของ Defocus Eye Care นะคะ เพื่อ save ดวงตาของเรา มี Natural Tone นะ มี Eye Comfort พวกนี้ แล้วมีอีกอันนึงที่ผมชอบมากคืออันนี้ค่ะ Motion Sickness Relief นะคะ Motion Sickness Relief ค่ะ อุ้มกดเปิด มันจะมีจุดพวกนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็เวลาสมมติอุ้มนั่งรถใช่ป่ะ เวลาอุ้มเอียง เห็นไหมคะ ตัวจุดตัวอะไรพวกนี้มันก็จะเคลื่อนที่ไปด้วย ถ้าอุ้มเคลื่อนที่เร็วๆ ตัวจุดนะคะ มันก็จะถูก move ไปด้วย อันนี้เนี่ยมันจะช่วยนะคะทำให้คนที่ชอบเล่นมือถือบนรถแล้วมันเวียนหัว มันมีอาการแบบปวดหัวขึ้นมา มันช่วยได้เยอะมากนะ เนี่ยเวลาที่เราออกไปข้างนอกนะคะ ตัวจุดพวกนี้ก็ยังอยู่ มันอาจจะเห็นไม่ได้ชัดเจนมากนักนะคะ ถ้าเข้าหน้าที่เป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นอย่างนี้แหละนะ เหมาะสำหรับการอ่านพวกคอนเทนต์หรือว่าข่าวเนี่ยในรถมากๆอันนี้อุ้มลองใช้แล้วดีมากๆเลยนะ และใครจะไปคาดคิดค่ะว่ามือถือราคานี้จะเปิดตัวมาด้วย AI กว่า 40 อย่าง ไม่รู้จะเล่ายังไงเลย เพราะว่าเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเล่าให้เป็นหมวดหมวดให้ฟังละกัน อันนี้เนี่ยในส่วนของที่เป็นอัลบั้มนะคะ คุณกด Create ได้ เมื่อกี้อุ้มสาธิตให้ดูแล้วในส่วนที่เป็น Image to Video อันนี้เนี่ยเบื้องหลังมันคือวิดีโอเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่ง Google เองนะคะ เวลาที่เราจะใช้เนี่ย เวลาเราพิมพ์เข้า Gemini นะคะ เราก็ต้องอธิบายเป็น prompt ใช่ไหมตัวนี้มันก็เลย advance กว่าอย่างที่อุ้มบอกไปนั่นเองค่ะ หรือว่าใครใช้ Veo 3 คุณจะต้องไปเสียตังค์อยู่นะตอนนี้นะคะ ซึ่งราคาแพงมาก คุณใช้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ง่ายกว่าเนาะ Instant Movie AI ตรงนี้ที่อุ้มเล่าให้ฟังกันไปแล้วนะคะ หรือถ้าอุ้มกดเข้ามาที่ Photo ค่ะ อุ้มลองเป็นสักภาพหนึ่งละกัน เอาเป็นภาพไหนดีอ่ะเป็นภาพนี้ละกันอ่ะสมมติเป็นภาพนี้นะคะ อุ้มเนี่ยกดไปที่ AI Edit ค่ะ มี Magic Retouch ขึ้นมาใช่ป่ะ มีตั้งแต่ AI Eraser นะคะ ลบคนลบวัตถุค่ะ Facetune นะคะ มี AI Beauty ค่ะ AI Upscale AI Cut Out AI Out Painting อุ้มเลือกเป็น AI Out Painting ดูแบบนี้ เลือกได้นะคะว่าต้องการเนี่ยเพิ่มเนี่ยรอบๆเนี่ยเยอะแค่ไหนค่ะ กด Start Out Painting เลย มาแล้วเรียบร้อย นี่คือสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมา คุณเห็นไหม ตอนแรกตึกตรงนี้มันหายไปใช่ไหมคะ มันดูแบบอุ๊ยแปลกๆนิดนึง ดูแคบๆ ดูสิ่งที่เติมมาดิ คุณดูสังเกตตรงเสื้อพี่บีมเห็นไหม เสื้อยีนตรงนี้ก็คือยาวลงมาแบบที่ถูกต้องเป๊ะเลย นี่คือส่วนที่เป็น AI Out Painting นะคะ ถ้าคุณชอบก็กดไป ถ้ายังไม่ชอบก็สามารถ Re Out Paint ได้นะคะ AI Cut Out ตอนนี้ค่ะ สามารถที่จะแยกเนี่ยชิ้นส่วนออกมาได้ ยกตัวอย่างเช่น ต้องการ modify background นะคะ เปลี่ยน background สมมุติเปลี่ยนเป็นอุ้มอยากให้อยู่ประมาณอย่างนี้แล้วกันได้ไหมปึ้ง นี่ก็จับมาใส่แบบนี้ได้เลย คือโคตรง่าย ดีมาก transparent background ก็ได้นะคะ ก็คือเหลือแต่คนเผื่อจะเอาไปใช้เนาะ solid background แบบนี้ก็ทำได้ โอ้ยตอบโจทย์มาก ดีมากอันนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของ upscale เนาะ ภาพไหนแบบไม่ชัดนะคะ ก็มาปรับแต่งตรงนี้ได้ AI Beauty ก็ช่วยทำให้แบบว่าหน้าสวยขึ้นนะ ก็คือมีการปรับเนี่ยเรื่องของ skin tone เนี่ยในคลิกเดียวเลยทีเดียวนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งเนี่ยที่อยู่ในตัวอัลบั้มนะและยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับ AI Translate นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคุยกันนะก็คือคุยกันต่อหน้าแบบนี้ หรือจะเป็นการทำ Interpreter นะคะ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ครบทุกอย่างเลย แล้วก็ใช้เนี่ยรองรับการใช้งานภาษาไทยแบบนี้นะคะ มีหลากหลายภาษาเนาะ จะแปลเนี่ยเป็นภาษามาจากภาษาอื่นๆนะคะ มาเป็นภาษาไทย หรือจะแปลภาษาไทยนะคะ ให้กลายเป็นภาษาอื่นๆ ก็ทำได้เนาะ ฟังก์ชันพวกนี้นะคะ อยากให้ไปลองใช้งานกันมันมีอีกเยอะมากมายเลย แต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ ในตัว Honor 400 Series คือสิ่งนี้ เวลาที่ผมกดเข้าไปนะคะ อย่างผมอยู่ในโน้ตเนาะ ก็จะมี AI Note ขึ้นมา จิ้มปุ๊บนะคะ จะมีทั้ง AI Summary ค่ะ AI Minute นะคะ AI Format แล้วก็ AI Correction ยกตัวอย่างเช่นนะ อุ้มจะเลือก Format นะคะ ให้ทำเป็น Summarize นะ แล้วก็ Format ให้หน่อยนึง มันก็จะทำออกมาแบบนี้นะคะ ใช้งานภาษาไทยได้เช่นเดียวกันเนาะ อันนี้ยกเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ หรือว่าเราจะทำการนะคะ อันนี้ AI Summary เมื่อกี้ให้ดูไปแล้วเนาะ แล้วก็ AI Correction ตรงนี้นะคะ คุณกดได้เลย นะ แล้วก็ให้เขาเนี่ยเรียกว่าใครเนี่ยอาจจะไม่มั่นใจใน grammar เนาะเวลาเขียน paragraph นะคะ ก็ให้เนี่ยตัว AI ช่วยแปลงออกมาแบบนี้นะ แล้วก็เอาไปแทนที่นะคะใช้งานได้เลย แล้วตัวนี้เองนะคะก็ยังสามารถใช้ในส่วนที่เป็น Gemini เนี่ยได้ครบนะคะ ครบถ้วนแค่สไลด์นิ้วขึ้นมาแบบนี้ หรือจะใช้นะคะ Circle to Search ค่ะ กดด้านล่างตรงนี้แล้วทำการวงนะคะ สอบถามนะ หรือว่าหาข้อมูลนะคะ ได้จากตรงนี้ง่าย ๆ เลยเนาะ ตัวนี้เองนะคะยังมาพร้อมกับ AI อีกตัวหนึ่งที่ค่ายอื่นยังไม่มีนะ ก็คือเรื่องของ Deepfake Detection เผื่อใครนะคะวิดีโอคอลมาเนาะอาจจะแบบแกล้งปลอมเป็นตำรวจนะคะ ตัวนี้ก็ช่วย detect แล้วก็บอกเราก่อนนะคะว่าเอ๊ะอันนี้มันดูผิดปกตินะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็เลยดีมากๆเลยเผื่อจะซื้อไว้ให้คนที่บ้านนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกของเราหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นั่นเอง มาคุยเรื่องของดีไซน์กันนิดนึงแล้วกันนะคะ เมื่อกี้ดูหน้าจอไปแล้วพี่ให้ดูด้านหลังค่ะ สีที่เห็นอยู่ตอนนี้ชื่อว่าสี Lunar Grey นะคะ มีสีคือ Midnight Black แล้วก็รอดูว่า Tidal Blue เนี่ยจะเข้าไทยหรือเปล่าภาวนาให้เข้านะผมชอบสีนั้นมากนะคะ ตัวนี้เองมาพร้อมกับน้ำหนักตัวเครื่อง 205 กรัมเท่านั้นเทียบกับแบตก้อนใหญ่มากๆ แล้วก็ทำความบางนะคะไปได้ที่ 8.1 มิล แล้วก็ตัวนี้เองค่ะยังผ่านมาตรฐานนะ ป้องกันฝุ่นป้องกันน้ำค่ะ ในส่วนที่เป็น IP68 IP69 แล้วก็ผ่านการรับรองระดับพรีเมียมจาก SGS นะคะด้วยมาตรฐาน 5 ดาวในเรื่องของความทนแรงทนทานนะแล้วก็เรื่องของการตกกระแทกอีกด้วยค่ะ ส่วนซอฟต์แวร์ตัวนี้มาพร้อมกับ Magic OS 9 นะคะ ซึ่งทำได้ดีนะอุ้มว่ามันเป็นซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่ลื่นไหลดูธรรมชาติ แล้วก็แอนิเมชันเนี่ยถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะ ใช้งานมาไม่ได้รู้สึกว่ามีตรงไหนน่าหงุดหงิดใจนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ HONOR เนี่ยพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็หลายคนอยากรู้ว่าตัวนี้อัปเดตซอฟต์แวร์ให้ยังไงบ้างนะคะ ในส่วนของ Android version เนี่ยจะอยู่ที่ 2 ปี แล้วก็ในเรื่องของ patch ความปลอดภัยจะอยู่ที่ 3 ปีนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องนี้ แต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้ทุกคน เพราะว่านอกจาก HONOR 400 Pro จะมาแล้ว เขามี HONOR 400 มาด้วยนะจ๊ะ ตัวนี้เองนะคะ จะมาพร้อมกับหน้าจอตรงเลย ตรงบนล่างซ้ายขวา ไซส์เนี้ยทุกคนต้องชอบอ่ะว่าเทรนด์ปีนี้มันมาแบบทรงนี้นะคะ ก็คือเครื่องเหลี่ยมๆ จอตรงๆขอบอาจจะแบบขอบเนี่ยก็จะบางๆนะคะ แล้วก็สมมาตรเนี่ยแบบนี้ก็คือตอบโจทย์แน่นอนนะคะ น้ำหนักอยู่เพียงแค่ 184 กรัมเท่านั้นเอง บางนะคะ 7.3 มิลนะ แล้วก็ตัวนี้เองค่ะ จะมีความแตกต่างก็คือกล้องหลังจะเป็น 2 ตัวนะ เขาจะไม่มีเลนส์ tele นะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอตัวนี้ค่ะ panel จะเป็น OLED Display ขนาดอยู่ที่ 6.5 นิ้ว อุ้มเทียบให้ดูนิดนึงแล้วกันว่าแตกต่างกันไหมอ่ะ หน้าจอนะคะ 6.5 นิ้วกับ 6.7 นิ้ว แตกต่างกันประมาณนี้นะคะ แบต 6,000 มิลลิแอมเท่ากันเลยนะ แต่ว่าตัวนี้จะชาร์จเร็วนะคะ อยู่ที่ 80 วัตต์ ไม่มีชาร์จไร้สายค่ะ รองรับนะในเรื่องของ SGS 5 ดาวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะกันน้ำกันฝุ่นอยู่ที่ IP66 ค่ะ ตัวชิปนะคะ ตัวนี้จะใช้เป็น Snapdragon 7 Gen 3 ค่ะ แล้วก็ตัว RAM เนี่ย เดี๋ยวสรุปให้ฟังอีกทีนึงพร้อมราคานะคะ RAM จะอยู่ที่ 12 กิกนะคะ แล้วก็จะไม่มีในเรื่องของที่เป็น AI Live Translation กับ AI Enhanced Portrait นั่นเองนะคะ สีเนี่ยจะมีนะคะเป็นสี Desert Gold ค่ะ เป็น Midnight Blue แล้วก็ Tidal Blue นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็คือตัว HONOR 400 งั้นเดี๋ยวมาสรุปราคานิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับตัว HONOR 400 Pro ค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นรุ่น RAM 12 กิกความจุ 512 กิกนะคะ จะอยู่ที่ 19,990 บาทนะคะ เดี๋ยวอุ้มเนี่ยขอใส่โปรโมชั่นไว้ที่ description แล้วกันเนาะว่ามันมีโปรโมชั่นอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะสำหรับตัวนี้ค่ะ HONOR 400 นะคะ จะมี 2 รุ่น รุ่นแรม 12 กิกความจุ 256 กิกนะคะ จะอยู่ที่ 12,990 บาท แล้วก็รุ่นแรม 12 กิกนะคะ ความจุ 512 กิกค่ะ จะอยู่ที่ 14,990 บาท เอาว่านะคะทาง HONOR เนี่ยก็มีโปรโมชั่นดีๆเนี่ยเยอะแยะมากมายออกมาแน่นอน แล้วเชื่อว่าใครนะคะที่เป็นสายแบบชอบถ่ายรูปแบบอุ้ม คุณจะไม่ผิดหวังนะคะ จากทั้ง 2 ตัวนี้เลยนะ โดยเฉพาะตัว HONOR 400 Pro นะคะ เหมือนที่อุ้มทดสอบกันไปนั่นเอง วันนี้นะคะอุ้มขอฝากไว้ประมาณนี้ละกันอุ้มเชื่อว่าหลายคนเนี่ยรอสิ่งดีๆจาก HONOR อุ้มเองก็รอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้หรือว่าตัวที่ท็อปกว่านี้ในอนาคต หรือว่าตัวพับได้เองก็ตามนะคะ ยังไงก็อยากให้ HONOR เนี่ยพิจารณาประเทศไทยนะคะอุ้มเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเตรียมตัวนะคะ ย้ายค่ายมาเป็น HONOR กันอีกหลายคนเลยทีเดียว ส่วนใครนะคะที่มีคำถามอะไรค่ะ ก็สามารถพิมพ์เนี่ยในคอมเมนต์กันไว้ได้ วันนี้ฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่กันหน้าไปแล้ว สวัสดีค่ะ